สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market ครับกับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับผม Forex for you ครับนักลงทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลยนะ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมโปรโมชั่นโบนัสเงินฝาก สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมคู่เปานะครับเราพานักลงทุนไปดูข่าวสารเกี่ยวกับน้ำมันกันบ้างดีกว่าครับนายโมฮัมหมัด บาคินโดเลขาธิการกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันได้เรียกร้องเมื่อวันพุธที่ผ่านมาให้บรรดาผู้นำโลกช่วยกันส่งเสริมระบบพหุภาคีต่อไปเพื่อรับประกันว่าอุปทานพลังงานจะสามารถไหลเวียนเข้าสู่ตลาดโลกได้แบบไร้การสกัดกั้นมีเสถียรภาพและก็ความปลอดภัยสำนักข่าวซินหัวเปิดเผยถ้อยคำแถลงของนายบาคินโดนะครับซึ่งกล่าวต่อที่ประชุมคณะกรรมการเทคนิคร่วมของ โอเปก และก็พันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส โดยเขาได้ชื่นชมความพยายามของประเทศสมาชิก โอเปก พลัส ที่ร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนเสถียรภาพในตลาดน้ำมันโลกรวมถึงขอให้พวกเขาเนี่ยระมัดระวังต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพตลาดและก็มุ่งเน้นไปยังการสร้างสมดุลตลาดการประชุมของคณะกรรมการเทคนิคร่วมของ โอเปก พลัส นะครับจัดขึ้นเพื่อตรวจสอบภาวะตลาดน้ำมันและก็จัดเตรียมข้อเสนอที่ประชุมระดับรัฐมนตรีของ โอเปก พลัส ในวันนี้นะครับในวันนี้นะครับนักลงทุนจะมีการประชุมกันช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาโดยที่ประชุมระดับคณะรัฐมนตรี โอเปก พลัส เนี่ยจะประกาศแผนการผลิตน้ำมันในเดือนพฤษภาคมทั้งนี้ โอเปก พลัส ตัดสินใจยึดมั่นตามข้อตกลงเดิมในการผลิตน้ำมันมาโดยตลอดแม้มีกระแสเรียกร้องจากกลุ่มลูกค้ารายใหญ่รวมถึงสหรัฐให้ช่วยเพิ่มอุปทานเข้าสู่ตลาดเพื่อสกัดราคาน้ำมันที่พุ่งทะยานขึ้นท่ามกลางการฟื้นตัวด้านอุปสงค์และก็ภาวะตึงเครียดทางด้านการเมืองสำนักข่าว อินโฟเควส รายงานมาครับแต่ก็แน่นอนครับทุกท่านการคาดการณ์ตลาดตอนนี้เนี่ยมองว่าในวันนี้เลยนะครับที่จะมีการประชุมของ โอเปก เนี่ยคาดการณ์ว่าผลลัพธ์ที่ได้น่าจะคงการผลิตไว้ที่จำนวนเท่าเดิมเหมือนหลายๆเดือนที่ผ่านมาครับผมและผลจะเป็นยังไงต่อราคาน้ำมันเหรอครับผลก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายกับราคาน้ำมันเพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องไปเจอข่าวการปล่อยน้ำมันคงคลังของสหรัฐก่อนครับทุกท่านซึ่งก็เป็นปัจจัยกดดันให้กับราคาน้ำมันข่าวต่อมาครับเรายังอยู่กันในเรื่องของพลังงานศรีลังกาเริ่มใช้มาตรการตัดไฟทั่วประเทศวันละสิบชั่วโมงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพิ่มเติมจากเดิมที่จะตัดไฟวันละเจ็ดชั่วโมงเนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักจนทำให้ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนบริษัทไฟฟ้าของรัฐบาลศรีลังกาเปิดเผยในวันนี้นะครับว่าศรีลังกาเนี่ยจะเริ่มใช้มาตรการตัดไฟฟ้าทั่วประเทศวันละสิบชั่วโมงเพิ่มขึ้นจากเดิมตัดไฟวันละเจ็ดชั่วโมงตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมันที่ต้องใช้ในเครื่องผลิตไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยได้ระบุว่าปกติแล้วนะครับศรีลังกาเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำได้ร้อยละ สี่ สี่สิบ แต่ตอนนี้เนี่ยเขื่อนเก็บน้ำหลายแห่งมีปริมาณน้ำอยู่ในระดับที่ต่ำมาก เพราะว่ามีปัญหาสภาพอากาศที่แห้งแล้งจึงจำเป็นต้องหันไปพึ่งการผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่จากถ่านหินและก็น้ำมัน โดยที่ศรีลังกาเนี่ยต้องนำเข้าถ่านหินและน้ำมันจากต่างประเทศ แต่ก็มีปริมาณไม่เพียงพอเนื่องจากศรีลังกาเนี่ยไม่มีเงินตราต่างประเทศมากเพียงพอ ในขณะเดียวกันครับบริษัทซีลอนปิโตรเลียมคอร์ปอเรชั่นหรือว่า ซี พี ซี ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกน้ำมันรายใหญ่ของรัฐบาลศรีลังการะบุว่า ซี พี ซี เนี่ยจะหยุดขายน้ำมันดีเซลในประเทศเป็นเวลาอย่างน้อย สอง วัน และก็จะแจ้งผู้ขับขี่ยานยนต์ที่มาต่อแถวซื้อน้ำมันให้เดินทางกลับบ้าน จนกว่า ซี พี ซี จะมีน้ำมันจำหน่ายอีกครั้ง ทั้งนี้ราคาน้ำมันในศรีลังกาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นบ่อยครั้งนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยน้ำมันเบนซินเนี่ยมีราคาแพงขึ้นร้อยละ เก้าสิบสอง ส่วนน้ำมันดีเซลมีราคาพุ่งขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบหก ขณะที่รัฐบาลศรีลังกาเผยว่ากำลังหาทางกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ รวมถึงการยื่นขอสินเชื่อจากอินเดียแล้วก็จีนเพิ่มเติมด้วยนะครับ โอ้นักทุนครับพอฟังข่าวนี้เราก็ตกใจเหมือนกันนะ นี่ถึงขั้นแบบว่าจะต้องมีการตัดไฟกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็จับตาดูกันต่อไปสถานการณ์เกี่ยวกับพลังงานโลกเนี่ยยังมีความผันผวนเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกท่านขอบคุณครับ สวัสดี